สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ค่ำคืนนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนฟังอยู่บนเตียง ขับรถง่วงๆ หรือแอบหิวตอนดึกๆ ดีเจกุ๊กไก่ขอเป็นเพื่อนแก้ง่วง แก้เหงา แก้คิดถึงให้คุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่นที่ฟังแล้วอารมณ์ดี ที่นี่คือกะตากเรดิโอ คลื่นที่ไก่ก็ขัน เพลงก็เพราะ ดีเจก็พูดเก่ง ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ฟังมาฟังเพลงเพราะๆ ที่ไม่ได้มีดีแค่ความไพเราะ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดประทับใจ กับเพลงพระราชนิพนธ์ชื่อสั้นๆ แต่ความหมายยาวมาก เพลงรัก เพลงนี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 47 ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในปีพุทธศักราช 2537 โดยนำกลอนสุภาพที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์มาสร้างเป็นบทเพลงที่อบอุ่นละมุน และเต็มไปด้วยคำว่ารัก เพลงนี้เคยบรรเลงโดย วงดนตรีอสวันศุกร์และต่อมาได้เผยแพร่ทางวิทยุ ให้ประชาชนได้ฟังกันทั่วประเทศ พูดง่ายๆก็คือ เป็นเพลงรักที่ฟังแล้วหัวใจพองโต ไม่ต้องมีแฟนก็อินได้ แต่ถ้ามีแฟนยิ่งดีไปอีก ถึงเวลาแล้ว ขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน ซึมซับคำว่ารักไปพร้อมกัน กับเพลงพระราชนิพนธ์รัก
รักทะเล อันกว้างใหญ่ไพศาล รักท้องฟ้า โอฬารสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนาดังดวงใจ รักป่าเขา ลำเนาไพรแสนสุนทร
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษา ร้องกู บนสิงคอน
รักอุทัยสว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนพดล
รักดาราส่องแสง สุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณี มีโพ ผล
รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปักษา ร้องกู บนสิงคอน
รักอุทัยสว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนพดล
รักดาราส่องแสง สุขสว่าง รักน้ำค้างอย่างมณี มีโพ ผล
รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
ดีเจกุ๊กไก่ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ไก่ทอดผู้พันไก่ติดฟันอร่อยติดใจ ไก่ทอดสูตรพิเศษหอมเครื่องเทศ กรอบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแตกดังกรอบ หิวเมื่อไหร่อย่าลืมนึกถึงไก่ทอดผู้พันนะ ดีเจกุ๊กไก่ขอตัวไปแอบน้ำลายไหลก่อน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ที่กะตากเรดิโอ